สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ก็จะพามาส่องนะครับรูปของคุณโรเซ่และก็คุณลิซ่าที่ถ่ายกับโปรดิวเซอร์งาน COACHELLA คุณ Michael Abbott นะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมนะครับโปรดิวเซอร์ครับโปรดิวเซอร์ ก็ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่าตกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆคิดว่าตกไหมก็ลองพูดคุยกันมาดูใครที่ไม่รู้ว่าตกคืออะไรนะครับคอมเมนต์ถามเพื่อนๆชาวบิงในแชทได้นะ ในเมนต์ได้นะแล้ว ถ้ามี สำหรับคนที่รู้แล้วว่าตกคืออะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันด้วยนะเพราะว่าบางทีใครไม่รู้นะครับ อ่ะก็ขอถามหน่อยแล้วกัน ท่านผู้ชมคิดว่าตกหรือเปล่านะคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับอัปเดตไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปก่อนจากกันนะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นักข่าวอินดี้คนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ